วัสดีจ้าพี่น้องจ๋า โอ้โห ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติหลังบ้าน <laughs> นี่จากเขียวชอุ่มนะคะ พี่น้องจ๋า จากเขียวชอุ่มก็ต้นไม้ก็เหลือแต่กลางแหละค่ะพี่น้องจ๋า แอปเปิลก็ร่วงหมดแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แอปเปิลที่เป็นสายยาวแถวนี้นะร่วงหมดแล้วจ้ะ ตอนนี้ลูกเห็บกำลังลงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ลูกบักเห็บ แต่มันลงบ่ทันได้หนา มันแต่ลง ตรงนั้นนะที่มองเห็นน้ำขาวๆนะ มันเป็นน้ำแข็งเด้อพี่น้องจ๋า มันเป็นน้ำแข็งจ้ะ มันเป็นน้ำแข็งจ้ะ เพราะมันหนาวนะจ๊ะ มันก็เลยเป็นน้ำแข็งจ้ะ เอาเฮลูบอยไปเทได้ไหม <laughs> เอาไม่ได้ มันสกปรก <laughs> โอ้ยเนาะ กากาก็บินมาไวๆนะคะ ออกมาเพราะอะไรวะ เอาขนมปังมาให้นกกา เพราะว่าเขายังไม่ชินกับการให้ขนมเนาะ ให้ขนมปังเนาะ เขาก็เลยกลัวนะ พอเราหาย พอเรากลับเข้าไปในบ้านนะ เดี๋ยวเขาก็ออกมากินจ้ะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่คุ้นเนาะ เราก็เพิ่งเริ่มให้เขา แต่ก่อนนี้ขนมปังเราก็ทิ้งไป ลูกเห็บลงมาหน่อยแท้ คือว่าลงมาได้หลายเนี่ย แป๊กแป๊กป๊อบกระเทิน นี่ ดูบรรยากาศมันก็จะมืดๆแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เวลาตอนนี้ก็เท่าไหร่ 14 กว่าๆนะคะ 14 นาฬิกากว่าๆนะ ก็มาดูฝูงนกฝูงกาเขาบินลมชมวิวกันอยู่นะคะ เรามาดูบรรยากาศช่วงนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ช่วงหนาวๆเนาะ ฝนฟ้า ก็วันนี้ก็มีแดดนิดนึงนะ ตอนนี้ก็เข้าโหมดแดดหมดอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าดูฟ้าสิ ดูฟ้าสิ <laughs> ฟังเสียงนกเสียงกาไปนะจ๊ะทุกท่าน ก็ให้มาดูวิว ชมวิว ตอนที่แดดๆเราก็ไม่ได้ออกมานะจ๊ะพี่น้องนะ ตอนนี้มันก็เริ่มมืดครึ้มมืดครึ้ม อันนี้คลองนะคะ คลองที่ถ่ายให้ดูเมื่อก่อนนี้ อันนี้หญ้าขึ้นเต็มนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็มาจก ถ้ามันยังมากนี่เขามีรถไอ้นั่นไง รถฟาร์มเขาเนาะ เขาก็มาจกให้มัน เขาก็จกทุกปีนะ แต่ปีนี้เขายังไม่จกนะ ที่จริงเขาก็มาจกทุกปีเลยนะ จกคลองจกหญ้านะ หญ้าขึ้นเร็วมากเนี่ย คลองที่จริงมันลึกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ปิงก็มีเด้พี่น้อง ปิงเข็มน้อยน่ะ โอ้ย เห็นแล้วยิกยักยิกยัก มันก็จะยาวไปนู่นน่ะ นี่ก็คลองยาวไปสุดลูกหูลูกตานู่นแหละจ้ะ ยาวไปนู่นแหละคลองน่ะ มันก็ไปเรื่อยๆ ไม่รู้มันสิ้นสุดตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่เคยเดินตามว่ามันสิ้นสุดตรงไหนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่มันก็ยาวไปเรื่อยๆนะ ตรงไหนที่เป็นทางเขาก็ทำสะพานไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า หรือไม่ก็ใส่ท่อ ตรงนี้เขาก็ใส่ท่อนะ เลยไปนี่เขาก็จะใส่ท่อนะ เพราะว่าเขาต้องขับออกไง ขับออกมาฝั่งนี้มั่ง แล้วก็ขับมาฝั่งนี้นะ ปลูกฟาร์มนะ ปลูกข้าวสาลี่เนาะ แล้วก็บางวันก็ บางครั้งก็ บางปีก็ปลูกผักกาดนะคะ ผักกาดดอกสีเหลืองๆ สวยอร่ามงามจับตานะคะ แต่ว่าปีเมื่อกี้เขาปลูกต้นข้าวสาลี่นะ ปีก่อนนี้เขาปลูกผักกาดนะ เพราะปลูกผักกาดเนาะ ปีก่อนเนี่ย มันก็ไม่ไกลนะ นี่ก็หลังบ้านเราเอง <laughs> นี่หลังบ้านเราเอง โอ้โห บรรยากาศกำลังสวยเลย เดี๋ยว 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 โอ้โห พระอาทิตย์ส่องแสงลง ป๊าด คืองามแท้ งามบ่พี่น้อง งามบ่ ป๊าด กำลังส่องลอดก้อนเมฆมานะคะ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะ มืดเร็วช่วงนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า มืดตึ๊ดตื้อ มืดตึ๊ดตื้อเลย สวยงาม สวยงาม ดูต้นแอปเปิลข่อยสิ เหลือแต่กลางเลยพี่น้องจ๋า เห็นบ่นี่ แอปเปิลข่อยเหลือแต่กลางหมดเลย ลูกก็ยังเหลือหน่อย ต้องแต่งหอยต้องแต่งหน่อยๆ บ่หลาย ปีกายนี่หิมะตก ลูกยังดกครึ่งๆ อยู่ แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่พู้น ไปทางพู้นก็ยังมีอยู่พู้น แนมไปยังหลายอยู่ แนมลอดไปทางพู้นน่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ากล้องมันก็จะมองไม่เห็นหรอกเนาะ กล้องก็จะมองไม่เห็นหรอก อันนี้ฝนรินได้ ฝนริน เนี่ย ก็ให้มาดูบรรยากาศแถวนี้ละจ้ะ ไปไหนไกลไม่ได้นะจ๊ะ มันหนาว มือที่แดงหมดเลยนี่ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มือแดงแล้วก็เหี่ยวด้วยนะพี่น้องจ๋า เอ้ย อันนี้เศษขนมปังนะ อยู่ในมือเนี่ย <laughs> เอาขนมปังมาให้ ยังไม่ได้เข้าบ้านล้างมือจ้ะ ว่าจะให้ดู มันไม่ใช่ฝนเด้นี่ มันเป็นก้อนเห็บ เห็บปอยๆ เล็กๆ นะจ๊ะพี่น้องจ๋า มันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันยังไม่มาเยอะ บางทีมันมาเยอะเดี๋ยวโห ขาวโพกเลย ลูกเห็บนะ มันก็แล้วแต่บางวัน บางครั้งก็ลูกใหญ่ บางครั้งก็ลูกเล็กนะ อันนี้ยังลูกเล็กอยู่ เออ ให้ดูมือสิพี่น้อง อุ้ย ครีมก็ไม่อยู่ด้วยพี่น้องจ๋า ยิ่งไปทำงานนะ เราต้องล้างมือบ่อยๆ นะ เพราะว่ามันเลอะไง แล้วก็แพ้ไอ้นั่นนะ แพ้สปริตเนี่ย สปริตที่ว่าเขาเอาไว้ล้างมือช่วงเมื่อกี้นี่ ช่วงที่ผ่านมาที่ว่ามันอะไรระบาดน่ะ เออ นั่นแหละ โห แพ้มากเลย มือนี่ลอกนะพี่น้อง มือนี่ลอกเลยนะ อ้าว แสงตะวันเราหายแล้วเหรอ ยัง มัวแต่บ่น เอาแค่นี้ละพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย บ๊ายบาย